ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่าอยู่ผมนะ Topsy Gamer นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม เอ็น เอ็กซ์ บี กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาเดอิดาระเนี่ยมาแหกบ้านกันนะครับผมก็ set skill ตามนี้เลยนะครับผมส่วน ulti นะครับก็ ulti เวลหนึ่งนะ ulti ก็เอา ulti เวลหนึ่งมาแล้วนะฮะอย่าซีเรียสนะเพราะว่าการแหกบ้านเนี่ยเราใช้หลักๆก็คือ skill นี้ในการแหกบ้านนะครับแต่ว่าตัวละครแหกบ้านเราต้องดูดีๆนะบ้านในเนี่ยผมมองว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางคูชินะนะครับพยายามหาบ้านในที่ไม่มีคูชินะนะครับก็จะทำให้เราเล่นง่ายนะครับผมส่วนจะแหกบ้านอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันในการบุกบ้านกันเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเปิด stat ให้ดูก่อนนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ link board ก็ประมาณนี้นะครับก็ยังอัพไม่เต็มนะเพราะว่าตรงเนี้ยผมขาดหินไปนะครับก็ยังไม่ได้อัพนะรอไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาบุกบ้านแบบโซโล่กันเลยแบบแหกบ้านนะครับผมก็ผมก็จะดูบ้านก่อนนะครับว่าเจอบ้านแบบไหนนะครับผมมาโซโล่แหกบ้านกันดีกว่านะครับผมโอเคบ้านนี้ไม่มีลินนะครับก็ข้ามไปนะอย่างน้อยก็ขอเป็นบ้านที่มีลินสักหน่อยก็ยังดีนะครับอ่าบ้านนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเป็นบ้านปืนฉีดน้ำนะอืมอ่าบ้านนี้มีลินนะครับบ้านปืนฉีดน้ำเหมือนเหมือนบ้านเมื่อกี้เลยนะครับเป็นมินาโตะตายเกิดอ่ะเป็นบ้านนี้ก็ได้เพราะว่าบ้านในนี่เดือดมากเลยนะใส่โตเกะ final เลยนะบ้านในนะครับก็ถือว่าแปลกดีนะเออคือมันมันไม่ได้แปลกมากหรอกนะครับแต่แค่แบบส่วนใหญ่โตเกะ final เขาจะไว้บ้านนอกนะครับแต่อย่างน้อยเขาบ้านนี้ก็มีลินก็โอเคนะครับแต่ไม่มีโตหมานะอืมมีลินแต่ไม่มีโตหมานะครับก็ไม่ฟูนะสำหรับบ้านในนะฮะแต่ก็เล่นได้อยู่เราก็พยายามอย่าพลาดบ้านนอกก็พอนะครับบ้านนอกก็เราไม่พลาดก็น่าจะไหวอยู่แหละตอนนี้เป็นรุ่นห้านะครับผมไม่ใช่รุ่นห้าเออเป็นกาละนะครับพูดผิดโอเคกาละก็เดี้ยงไปแล้วนะครับผมตรงกลางเป็นมินาโตะผีซึ่งเอาจริงนะผมว่าตัวละครเราเนี่ยค่อนข้างแพ้มินาโตะผีเหมือนกันนะผมว่ามันเล่นยากอยู่นะครับแต่ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะอ่ะคือเราต้องได้เปิดก่อนเท่านั้นนะครับอ่ะเนี่ยโอเคถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนอ่ะผมบอกเลยหยาบนะครับยานหยาบแน่นอนเออแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นเสียวเสียวโอ้ยเกือบเกือบเมื่อกี้ที่ผมไม่พูดเพราะว่าผมตั้งสมาธิอยู่นะครับอ่ะโอเคแหกบ้านนะครับหลักๆก็คือนะครับกดนกไปนะสักสองชุดแค่นั้นแหละนะครับกดนกไปสองชุดแล้วก็บัฟวิ่งไปนะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยคือลินอะอมตะทันจริงแต่ตัวละครเห็นปะตัวละครกันบ้านเขาจะล้มนะครับที่เหลือแล้วก็วิ่ง วิ่งให้รอดนะครับนะวิ่งวิ่งรอ buff buff ลินหมดแค่นั้นเนี่ยนะครับ อ่ะอันนี้หมดละ อันนี้เราเรียบร้อยนะครับแหกบ้านยับยับไปนะครับ ตูม เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เพราะว่า ulti เราก็ทั้ง map อยู่แล้ว นะครับคือจังหวะที่กระโดดเข้าไปเห็นป่ะนกมันไปจิกตัวละครกันบ้านอีกสามตัวของฝ่ายตรงข้ามทำให้ล้มนะครับ อ่าพอล้มแล้วจังมันจะมีจังหวะที่เราได้วิ่งอยู่นะครับแล้วก็พยายามวิ่งวิ่งถ่วงเวลานะครับวิ่งวิ่งรอ buff buff ลินหมด พอ buff ลินหมดปุ๊บเราก็ชิลแล้วนะครับก็คือรอ ulti ฆ่าไปเลยเพราะว่า ulti ทั้ง map อยู่แล้วกดไปเถอะนะยังไงก็ตายนะครับ อาจจะเหลือรอดบางตัวสมมติบางตาอาจจะเหลือรอดสักตัวหนึ่งเราก็ค่อยๆฆ่าก็ได้เพราะว่าถ้าเหลือตัวเดียวเราน่าจะไหวอยู่นะครับผมประมาณนี้
アートが爆発するぜ。うん。消し飛べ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 。逃がしゃしねえよ。消し飛べ。消し飛べ。抗ってみろ。逃がしゃし消し飛べ。消し飛べ。世界を終わらせる。消し飛べ。逃がしゃしねえよ。消し飛べ。逃がしゃし消し飛べ。ガスタクと行こうぜ、旦那。消し飛べ。消し飛べ。消し飛べ。ガスタクと行こうぜ、旦那。消し飛べ。芸術は爆発だ。うん。